สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐิกาขุนพาดครูขวัญ โรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูล จังหวัดสุพรรณบุรี จะมาสอนทักษะอาชีพเกษตร เรื่องการปลูกต้นหอมในขวดน้ำ พร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเรามีดังนี้ หัวหอม ขวดน้ำใส่น้ำจนเต็ม ขั้นตอนการปลูกต้นหอมมีดังนี้ หนึ่ง ตัดส่วนหัวของต้นหอม สอง นำมาวางบนปากขวดโดยให้ ส่วนรากของ หัวหอมโดนน้ำ จากนั้นเรามาสังเกตการเจริญเติบโตกันค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นประมาณ ยี่สิบ วัน ต้นหอม จะโตขึ้นเราสามารถตัดนำไปประกอบอาหารได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน ไม่ยากเลยนะคะ ครูขวัญขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ